psi ชัดล้าน%mtex ชัดชัวร์
โลกทั้งโลกเนี่ยมีหนังสือพิมพ์รายวัน ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยสองฉบับ Wall Street Journal Financial Times คนไทยบอกว่าเมื่อไหร่จะมีหนังสือพิมพ์รายวันเศรษฐกิจให้คนไทยได้อ่านมาตรฐานโลก และวันที่ 6 ตุลา 2530 ปรากฏการณ์กรุงเทพธุรกิจก็เกิดขึ้น รับใช้มาถึงวันนี้ 25 ปี เป็นจังหวะที่ต้องต่อยอดแล้วครับ เพราะว่านี่เป็นโลกดิจิทัล และการก่อเกิดของกรุงเทพธุรกิจทีวีกำลังจะมีขึ้นวันที่ 9 เดือน 9 เพื่อที่จะรับใช้ประชาชนคนทั้งประเทศ ว่าสุดยอดของข่าวเศรษฐกิจ จากกรุงเทพธุรกิจรายวันจะเป็นกรุงเทพธุรกิจทีวีทุกนาที
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม satanswer ชุมชนคนดาวเทียมวันศุกร์สบายๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องบนทีวีดาวเทียมค่ะ และต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องรายการที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ต่างก็พัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้เป็นช่องที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมทุกๆคน แต่ก็ไม่พลาดค่ะน้องใหม่นะคะ ที่เกิดขึ้นในทีวีดาวเทียมของเราก็มีอยู่เยอะเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งช่องที่เปิดตัวไปล่าสุดเลยนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ ในเครือ Nation Group ค่ะ นั่นก็คือช่องกรุงเทพธุรกิจทีวี บางคนนะคะอาจจะเป็นแฟนคลับของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจอยู่แล้ว แต่ณวันนี้นะคะเขานำเสนอรายการต่างๆ รวมถึงสาระต่างๆ เกี่ยวกับการลงทุนเศรษฐกิจและอีกมากมาย ผ่านหน้าจอของกรุงเทพธุรกิจทีวี วันนี้ค่ะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักถึงเนื้อหาสาระของรายการที่อยู่ในช่องนี้กับผู้บริหารของบมจ.เนชั่นกรุ๊ปค่ะ
Senator, welcome to our microphones.
วันนี้กรุงเทพธุรกิจเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้ 25 ปีเรามีจุดแข็งในการนำเสนอข่าวที่เป็นหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ วันนี้เข้ามาเป็น ทีวีดาวเทียมนะคะ อยากให้พูดถึงจุดเริ่มต้นสั้นๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ทำหนังสือพิมพ์มา 25 ปีนะคะก็เป็นหนังสือพิมพ์ธุรกิจเบอร์หนึ่งมาโดยตลอด เราก็มีปณิธานว่า อยากจะให้ข่าวสารความรู้ด้านธุรกิจนะคะกับสังคมกับคนอ่าน เราทำหนังสือพิมพ์เนี่ยคนอ่านส่วนใหญ่ก็เป็นนักธุรกิจ นะคะแล้วเราก็ให้ข่าวสารข้อมูลทางธุรกิจแล้วก็คิดว่าเพื่อตอบสนองปณิธานเราเนี่ยในการที่จะให้ข่าวสารธุรกิจให้กว้างขึ้นทีวีดาวเทียมก็เป็นทางเลือกในปัจจุบันในอดีตเนี่ยจะทำทีวีสักช่องหนึ่งคงยากมากนะคะเงินทุนเยอะแยะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทีวีส่วนใหญ่เขาเป็นทีวีแบบ ภาษาอังกฤษก็เป็น mass นะคะเป็นอย่าง เนื้อหาอย่างทั่วๆไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวสารธุรกิจก็จะไปปรากฏน้อยมากในช่องทีวีต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวเทียมมาถึงจุดที่เทคโนโลยีเนี่ยทำได้ไม่แพงมากเราก็คิดว่าเราก็มีความพร้อมเนื่องจากว่าเราก็มีทีมงานของเราอยู่แล้วนะคะ
ใช่
25 ปีบนเส้นทางข่าว วันนี้กรุงเทพธุรกิจพร้อมแล้วกับการเป็นทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทย
ตอนที่เราทำหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะหนังสือพิมพ์ก็มีคนดูเฉพาะ เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
พอมาทำทีวีมันต้องกว้างขึ้น เราก็เป้าหมายเราก็คือคอนเซปต์แนวคิดเราก็คือว่าจะต้องเป็นข่าวเศรษฐกิจที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ใกล้ตัวนะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของความเป็นธุรกิจนะคะเราใช้คอนเซปต์ว่าเป็นธุรกิจที่ทีวีธุรกิจที่สมบูรณ์แบบแล้วก็จะต้องเชื่อมโยงไปถึงผู้คนนะคะผู้คนในสังคมธุรกิจเนี่ย มี กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเราต้องการที่จะให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะคะได้ทำธุรกิจโดยมีความเข้าใจต่อสังคมแล้วให้สังคมก็เข้าใจภาคธุรกิจด้วยเราส่งเสริมธุรกิจ ที่ดีเราอยากให้ธุรกิจเป็นธุรกิจที่มีความรับผิดชอบและเราต้องการให้ภาคสังคมภาคธุรกิจเนี่ยเป็นภาคธุรกิจที่รับใช้สังคมไทยนะไม่ใช่เอาเปรียบสังคมไทยนะคะ ภาคธุรกิจเป็นภาคที่มีทรัพยากร มีเงินทุนมีความรู้นะคะต้องใช้ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยมาให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมถ้าเราเคยเห็นปีที่แล้วนะคะภาคธุรกิจเนี่ยมาช่วยสังคมเยอะเลยตอนน้ำท่วมใช่ไหมคะเอาองค์ความรู้ทางด้านวัสดุต่างๆเนี่ยมาช่วยเหลือผู้คนเอาสิ่งของไปบริจาคภาคธุรกิจที่เป็นภาคที่มีกำลังมีทรัพยากรและเรารู้สึกว่า แนวคิดเนี่ยเราต้องการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจเนี่ยนำทรัพยากรองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้สังคมด้วยเราก็อยากจะประวารณาตัวเป็นจุดที่เชื่อมโยงภาคธุรกิจ เข้าด้วยกันและ ไปถึงสังคมอันนี้ก็เป็นแนวคิดสำคัญอันหนึ่งของการทำช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีเนื้อหาที่มันกว้างขึ้นเราก็ต้องย่อมไปจับเนื้อหาตั้งแต่การลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นการลงทุนในทองคำการลงทุนในพันธบัตรหรือว่า commodity ต่างๆนานาเนื้อหาด้านเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะว่าคุณอยากจะทำธุรกิจนะคะทำธุรกิจอย่างไรนะคะเรามีเครื่องมือความรู้อะไรบ้างในการที่จะ ช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำธุรกิจได้ดีขึ้นเราก็จะมีรายการเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆนานาเราเรียกว่าเป็นทั้ง Biz Oxygen นะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นการให้ออกซิเจนแก่ภาคธุรกิจแหละนะคะมีตัวช่วยทำธุรกิจยังไงดี
Market Warm Up สรุปข้อมูลการลงทุนอุ่นเครื่องก่อนการซื้อขาย อันนี้เกอีเปิดมาบวกด้วยเช่นกันโซคอมโพสิตและ Straits Times รวมไปถึงเบอร์ซ่าของมาเลเซียปรับตัวเพิ่มขึ้น ตามต่อด้วยความเคลื่อนไหวตลาดทองคำและ commodities
ในภูมิภาคนะคะที่น่าสนใจคือตลาดทองคำฮ่องกง
Sniper เจาะลึกหุ้นรายตัว ยิงคำถามตรงถึงนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ วางแผนกลยุทธ์การลงทุนในยามเช้า เพื่อให้คุณไม่พลาดในการตัดสินใจ หุ้นตัวไหนร้อน เราจะนำมาเสนอให้คุณรู้ที่นี่ก่อนใคร คุยแบบตัวต่อตัวกับกูรูในการลงทุนของเมืองไทย ทั้งหุ้น ทองคำ สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และร่วมตามติดสถานการณ์ประเด็นร้อนทุกประเด็นที่มีผลต่อพอร์ตการลงทุนที่คุณไม่ควรพลาดในช่วง 50 50 เจาะลึกหุ้น ผ่าประเด็นร้อน รวบรวมทุกข้อมูลการลงทุน เพื่อให้คุณไม่พลาดแม้แต่เสี้ยววินาที ที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ Market Wise 9 โมงครึ่งถึงเที่ยง ทางกรุงเทพธุรกิจทีวี
เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข่าว Market การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ และการลงทุนอื่นๆ เพราะว่าก็เป็นหัวใจสำคัญของภาคเศรษฐกิจนะคะ ข่าวสารธุรกิจโดยรวมๆโดยทั่วไปรวมไปถึงข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องกับไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย การ เรียนรู้เรื่องการเก็บออมเงินทองนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั่วๆไปด้วย ให้เห็นว่า ผู้คนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเขามีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างไร
ความเป็นผู้หญิงเนี่ยมีจุดแข็งมากมายนะคะ ความเป็นผู้หญิงมีความละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ มองเห็นในจุดเล็กๆได้ดี
ทุกก้าวที่มั่นใจของคุณมาจากการที่คุณได้สามารถเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วเป็นผู้ให้
มี determination ที่ชัดเจน หมายถึงว่าพอเราตั้งเป้าไว้เราจะทำให้สำเร็จตรงนี้ เราก็จะทำให้สำเร็จให้เขาเห็น
เราอาจจะไม่ ได้ทำในสิ่งที่เรารัก ตั้งแต่ต้น แต่เราเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เราทำ
ปัญหาเนี่ยมันมีมาแค่ให้แก้เท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นอะไรที่มาให้กลัว
ฉะนั้นจริงๆก็ต้องเรียนว่าเราเริ่มจากจุดที่ไม่รู้อะไร แล้วก็เราต้องกล้ายอมรับว่าเราไม่รู้ แล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขาเก่งกว่าเรา
พบกับเรื่องราวไลฟ์สไตล์ของบรรดา CEO เหล่านี้ได้ในรายการ CEO Agenda ทางกรุงเทพธุรกิจทีวี
หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยฉันไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ แต่ทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับธุรกิจอยู่ตลอดเวลา เราตื่นมาเรา กินข้าวนะเราก็ต้องบริโภคใช่ไหมคะเราก็ซื้อข้าวซื้อของ เรารู้ไหมว่าสินค้าเหล่านี้มายังไง สินค้าเหล่านี้ดีไหมมีคุณภาพไหมคุ้มค่าราคาไหมถูกต้องไหมเราเดินทางก็เกี่ยวเนื่องกับนโยบายเศรษฐกิจเรา บริโภคกะอะไรนะฮะเราทุกอย่างเราเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจหมด เป้าหมายคืออยากเห็นข่าวธุรกิจเนี่ยเป็นข่าวที่ง่าย แล้วทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ หวังว่ากรุงเทพธุรกิจทีวีจะมีส่วนในการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องธุรกิจให้กับคนเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็เป็นข้อมูลความรู้สำคัญในชีวิตที่เอาไปใช้ได้ เรื่องธุรกิจและเศรษฐกิจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปนะคะ การมีความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจและธุรกิจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญในชีวิต ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องของนักธุรกิจหรือเศรษฐี แต่เป็นเรื่องที่คนอย่างเรา คนทำงานอย่างเราทุกท่าน ผู้ประกอบอาชีพทุกท่านเนี่ยนะคะ จะต้องเข้าใจแล้วก็ช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้ความรู้ข่าวสารธุรกิจกับสังคมไทยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับมุมมองของผู้บริหารนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจที่เขาย้ำอยู่ตลอดเลยค่ะว่าเป็นการเชื่อมโยงจุดของสังคมไทยในทุกๆภาคส่วนค่ะภายใต้คอนเซปต์ Connecting the Dot นะคะช่องนี้เป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระที่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปอาจจะมองว่าการลงทุนการบริหารธุรกิจการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องสนใจแต่วันนี้ไม่ได้แล้วนะคะเราอาจจะต้องหันมามองค่ะเพราะเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะนิกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จากรายการต่างๆค่ะที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นด้วยทีมงานมืออาชีพนะคะจากกรุงเทพธุรกิจทีวีพักสักครู่เดียวค่ะ